มหานครขนมไทย
เอาบัวลอยหนึ่งถุงนะจ๊ะถ้างั้น นี่พี่ขอซื้อสูตรบัวลอยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ งั้นไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ใส่แป้งข้าวเหนียวหนึ่งร้อยกรัม นำแป้งมันมาใส่เพิ่ม สิบห้ากรัม ใส่มันม่วงลงไปหรือจะใส่เป็นมันเทศสีส้มก็ได้ หรือจะเป็นสีอื่นๆก็แล้วแต่เราชอบ ใส่กะทิสองช้อนโต๊ะ ถ้ามันแห้งเกิน คุณพี่ก็ควรเติมน้ำเปล่าลงไปนะเจ้าคะ จากนั้นก็ทำการนวดแป้ง หลังจากนวดแป้งเสร็จแล้ว ให้เราเอาแป้งไปพักไว้ เมื่อพักแป้งไว้แล้ว ต่อไปเราก็จะปั้นแป้งเป็นทรงกลมหรือทรงอื่นๆ ก็ตามที่เราชอบ ต่อไปก็ตั้งหม้อต้มน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตร ใส่กะทิลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นำใบเตยประมาณ สี่ห้า ใบใส่ลงไป ใส่น้ำตาลทราย สี่ร้อยกรัม นำบัวลอยลงไปต้ม ต่อด้วยนกน้ำเย็นไว้ ขั้นตอนการทำไข่หวาน ใช้น้ำเดิมเติมน้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม รอน้ำตาลละลายแล้วเบาไฟลง ต่อไปนำไข่ใส่ลงไป ขั้นตอนการทำกะทิ น้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร นำใบเตย สี่ถึงห้า ใบใส่ลงไป เพิ่มน้ำตาล ห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใส่เกลือป่น หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ใส่กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วชบาก็จะเคี่ยวให้ละลาย เมื่อร้อนแล้วนำบัวลอยลงไปใส่ ย้ำอีกทีนะคะ ต้องให้ร้อน เพียงเท่านี้ คุณพี่และคุณผู้ชมก็จะได้ขนมหวานบัวลอยไข่หวาน อันเป็นเสร็จเรียบร้อย เป็นไงบ้างคะทุกคน สำหรับการทำบัวลอยไข่หวาน บอกเลยว่าไม่ยากจริงๆ ใครๆก็ทำได้ สำหรับวันนี้พี่ชบาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พี่ชบากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ